ยุ้ยจ้า
ยุ้ยญาติเยิม
จ้า
อ๋อ
ยุ้ยเจนจัดการเจนจัดการ
อ๋อไอ้คันที่ปลายปืนนะนะที่ขี่ไปเมื่อกี้นะ
นั่นแหละ
อ๋อน้องแมทธิว
น้องแมทธิว
อ๋อ เขาบอกว่าท่าใหญ่นะคนเนี้ย ไม่ท่าใหม่นะ
ขาดไปคนหนึ่งลูกชายยังไม่ขี่สักทีเบอร์เจ็ดเนี่ยจิรพันธ์รักความชอบโอ๊ตสปีดเนี่ยขาดไปคนเดียว
เหรอ
ตุ๊ตู่ลองชวนคุณพ่อกันสิ
อ๋อ
พ่อเนี่ยยังไม่อยากเลิกหรอกแต่ว่าลูกก็จะเลิกอย่างเดียว
อ๋อเป็นยูทูบเบอร์
ใช่
เป็นยูทูบเบอร์ อะไรรักความชอบนะ ธีรพัฒน์รักความชอบ
จิรพันธ์
ธีรพันธ์
เออจิรพัฒน์นั่นลูกชายคุณพ่อนี่จิรพันธ์
เออ
เออมันจะมีพันกับพัฒน์พี่ตู่
ฮะ
มีพันกับพัฒน์
เหรอ
เออถ้าจิรพัฒน์เนี่ยคนเนี้ยออสปีดในจิรพันธ์
พันนี่เป็นเป็นอะไรกับพัฒน์อ่ะ
เป็นพ่อ
อ๋อเป็นพ่อเหรอ
ถ้าจิรพัฒน์โอ๊ตเนี่ยจะเป็นลูก
อ๋อ
โอ๊ตไม่อยากขี่หรอกแต่ออสไม่อยากเลิก
โอ้โหหนึ่งศูนย์แปด
น้องข้าวกล้อง พรชลดนัยพวงบุญชู
พรชนะในพวงชมพู
โอ้ กล้องออกตรงอื่นไม่ได้อะวะ
ไหวไหมลูก โอเคเปล่า จับมือ เอาดับเลย เดี๋ยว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  ยังไม่สมัครเลยสมัครเลยยังลูก เอากล้องบอกว่าสมัครแล้วนี่
เออ
ไม่สมัครรถจะเปื้อนอย่างนี้เหรอ
สมัครทางบลูทูธ
ก็ถ้าไม่สมัครรถหนูจะเปื้อนแล้วดูขี่
โอ้
ขี่ไปตั้งหลายรอบแล้ว จะมาบอกว่ายังไม่สมัครนี่อีตามองแกนี่ชอบแกล้งเด็กไปเลยลูกอย่าไปสนใจตามอง
เออ ไปลูกไป
โอ้แกล้งเด็กชอบแกล้งเด็ก ผมรู้อะไรตามองที่กลับมาอีกรอบนึงอ่ะทำไมถึงกลับมาเป็นกรรมการของนโกะ
ใช่
เขาชอบเด็ก
ชอบเด็กไหม
ใช่
นี่แล้วร้อยแปดได้เรียนอยู่ปสองเองนะ
หนึ่งศูนย์แปด
ใช่น้องเข้ากล้องพรชลดนัยพวงบุญชู
เรียนชั้นอะไรนะ